บุคลากรทางการศึกษาและเจ้าหน้าที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาจังหวัดพิษณุโลกช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้ภายในห้องเรียนจากเดิมห้องเรียนละ 40 ที่นั่งปรับลดเหลือไม่เกิน 22 ที่นั่งเป็นหนึ่งในหลายๆมาตรการป้องกันควบคุมโรคที่กำหนดให้เว้นระยะห่างป้องกันการติดต่อของโรคโควิด -19 เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ นายเฉลียวคำดีผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธชินราชพิทยากล่าวว่าหลังจากที่โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมมาได้ระยะหนึ่งแล้ววันนี้มีความพร้อมที่จะเปิดการเรียนการสอนทั้งแบบ on-site ออนไลน์ on hand โดยโรงเรียนกำหนดแบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่มสลับกันเข้ามาเรียนที่ห้องเรียนและเรียนที่บ้านสัปดาห์เว้นสัปดาห์แต่จะทำการเรียนการสอนไปพร้อมๆกันหากเกิดความไม่เข้าใจในการเรียน นักเรียนจะสามารถได้พบครูที่ปรึกษาประจำวิชาสัปดาห์เว้นสัปดาห์
สำหรับภาคเรียนที่1ที่ผ่านมาจากข้อมูลที่ดูก็จะมีนักเรียนประมาณส่วนหนึ่งที่ผลการเรียนอาจจะไม่เป็นไปตามที่ทางโรงเรียนคาดหวังเนื่องจากว่าอาจจะเป็นด้วยตัวนักเรียนเองระบบการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการสอนออนไลน์อาจจะ หมายว่าผู้ปกครองไม่มีความพร้อมแต่ก็มีสัก 2-3% ของเด็กที่มีปัญหาในการเรียนรู้ในภาคเรียนที่1ถ้าเกิดในปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเปิด on-site ได้เข้าใจว่าเด็กๆทุกคนโดยเฉพาะคุณครูที่รับผิดชอบเห็นข้อมูลในภาคเรียนที่1แล้วก็น่าจะดูแลเด็กในภาคเรียนที่2ได้เป็นอย่างดีครับ
ส่วนด้านความพร้อมของโรงเรียนได้เน้นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเข้มงวดการกำหนดวัดอุณหภูมิก่อนเข้าเรียนหากมีไข้จะถูกนำเข้าห้องพักห้องแยกและแจ้งผู้ปกครองมารับตั้งจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้องเรียนจัดที่นั่งพักเว้นระยะห่าง แบ่งช่วงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวันออกเป็น2ช่วงและงดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการรวมกลุ่มใหญ่ลดการระบาดของโรคพร้อมทั้งจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุหากกรณีมีผู้ติดเชื้อจะต้องปฏิบัติตามแผนที่เตรียมไว้ โดยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมาส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่ต้องเรียนออนไลน์ on hand ตลอดภาคเรียนแรกประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งบางรายวิชามีความยากที่จะต้องทำความเข้าใจต้องซักถามหรือใช้วิธีการอธิบายเป็นรายบุคคลหรือรายวิชาต้องฝึกทักษะประสบการณ์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือประกอบการเรียนการสอนโดยเฉพาะการศึกษาสายอาชีพหลังจากนักเรียนกลับเข้ามาเรียนแบบ on site ตามปกติก็จะต้องมีการทบทวนให้ความรู้แก่นักเรียนด้านนี้มากขึ้น
ตอนนี้ก็คือสิ่งที่จะเติมเต็มให้เด็กคือส่วนที่เรื่องพวกทักษะที่มันหายไปในเทอมที่1เพราะว่าหลักสูตรเนี่ยเราพอเรียนออนไลน์มัน การจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กเนี่ยไม่ได้ฝึกปฏิบัติเช่นอาชีวะเนี่ย เด็กไม่ได้มานักศึกษาไม่ได้มาสัมผัสเครื่องกลเลยเขาก็ต้องทยอยมาแล้วก็มีการเปลี่ยนว่าถ้าเป็น onsite เนี่ยถ้าจัดระบบดีๆเนี่ยการฝึกทักษะก็จะได้ปฏิบัติได้ด้วยอย่างเช่นอาชีวะอย่างเงี้ยทำอาหารอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะต้องเตรียมการเพราะฉะนั้นคิดว่า ถ้าเปิด onsite ผมว่าคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนจะดีขึ้น
<laughs> สำหรับจังหวัดพิษณุโลกมีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเกิน76%เป็นมาตรการของสบคก่อนที่จะกลับมาเปิดภาคเรียนแบบ on site และในส่วนของเด็กประถมหรือเด็กอายุระหว่าง 5-11 ปีที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายให้ได้รับวัคซีนต่อไปนั้นจังหวัดพิษณุโลกได้เตรียมให้สถานศึกษาทุกแห่งเตรียมข้อมูลนักเรียน หากมีข้อสรุปสั่งการมาจากสบคจะได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ทีมข่าว NBT พิษณุโลกรายงาน